วิดีโอนี้สนับสนุนโดย Enhance Ceramic Pro เชียงใหม่ ฟิล์มลามิน่ากับ EVme สวัสดีครับ วันนี้เราที่กรุงเทพนะครับ แล้วก็เราจะรีวิว Tesla Model สาม Standard ตอนผมพยายาม Google นะครับ อันนี้มันน่าจะเป็นแบตเตอรี่ใหม่นะ แอล เอฟ พี หกสิบสองจุดห้า กิโลวัตต์ hour นะครับ ก็คงจะได้ net capacity สักเอ่อห้าสิบ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปดนะมั้ง หรือว่าไม่รู้นะ ก็น่าจะวิ่งได้ไกลอยู่นะครับ แล้วก็ผมก็ถาม Service Center ที่นี่นะมี เอฟ ซี คนหนึ่งนะครับเอ่อเขาเขาก็บอกว่าว่าโอเค คันนี้นะช่วงล่างนะ มันเหมือนกับว่ามัน downgrade มันไม่ใช่เป็น frequency selective เหมือน premium นะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่เป็นเขาไม่ได้เอาช่วงล่างเก่านะครับจาก สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง มาใส่นะครับ มันเป็นช่วงล่างใหม่ แต่ว่ามันไม่ได้เป็น un premium นะครับ โอเค ผมก็อยากจะรู้ว่าความรู้สึกของคันนี้นะ มันเหมือนเหมือน Tesla คันอื่นไหมอะ feeling ตอนเข้าไปในรถใช้รถแบบใช้แอปอะไรทุกอย่างมันเหมือนกันไหม ถ้าเราจ่ายราคาต่ำกว่านี้นะครับ ก็จะ test ดูนะ แล้วก็เกี่ยวกับเก็บเสียงด้วยนะครับ soundproofing อืมคันนี้มันจะเป็น มันไม่ใช่เป็นแบบกระจก acoustic glass นะ มันเป็นธรรมดานะครับ เหมือนเมื่อก่อนประมาณ สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด มั้ง หลังจากนั้นเขาเริ่มใส่ double pane glass หรือว่า acoustic glass แต่ว่าตอนผม test นะครับ เทียบกับก่อนกับข้างหลังหลังอันนั้นเป็น pre high แล้วนะครับ มันไม่ต่างกันเลยนะครับ เพราะว่าแค่นี้อ่ะกระจกที่นะมันไม่ค่อยช่วย มันจะต้องมีที่อื่นด้วยที่เก็บเสียงนะครับ แล้วก็หลังจาก Highland นะ Highland มันมีเก็บเสียงได้ดีกว่าตั้งหลายที่นะ เป็นที่ในประตูใน B pillar ที่ไหนไม่รู้นะครับ ใน wheel arch ที่ไหน เพราะมันเก็บเสียงได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ใช่มันก็ขาดแต่กระจก ก็อาจจะไม่ได้เป็นอะไรเยอะมั้งที่เราจะต้องขับไป test ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเอ่อแล้วก็เอ่อถ้าคุณใช้ enhanced product sexy button หรือว่า stalk หรือว่าอะไรอย่างอื่นนะครับอืมมี command เนี่ยคุณก็สามารถที่จะ unlock ไอ้ฟีเจอร์โคตรเลิศเลยนะครับ หลายอย่างนะ เช่นเรากดอันนี้ดึงอันนี้ค้างไว้ สาม วินาทีนะ มันก็จะเปิด front นะครับ หรือว่าเอ่อถ้า configure ว่าข้างหลังอย่างนี้ สาม วินาทีนะครับ หรือว่าฝั่งโน้นมั้ง มันก็จะ unlock charge port หรือว่าทำอย่างอื่นได้นะครับ หลายหลาย enhanced product นะมันทำให้มัน Tesla มันโคตรดีเลยครับ มันก็ work กับอันนี้นะครับ ผมไม่ได้ติดเพราะว่ามันจะใช้เวลาหน่อยนะครับ ข้างหลังนี้ก็ยังเป็นมอเตอร์นะครับเปิดข้างหลังที่ไว้ของก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนพรีเมียมนะครับ อันนี้เราก็กระเป๋า Tesla ไว้ในนี้นะครับ แต่ว่ามันไม่มี subwoofer นะ แล้วก็เบาะข้างหลังนี่ครับ มันก็จะเป็นแบบผ้านะครับแบบมันมี mix กับผ้ากับหนัง synthetic นะครับ ผมว่ามันก็น่าจะใช้ได้นะครับ เพราะว่าที่จริงถ้าเป็นหนังธรรมดานะครับ มันก็จะถ้ามันจะอาจจะ อับนิดหน่อย แต่ว่าถ้าเป็นผ้าอย่างนี้มันอาจจะช่วยแบบช่วยระบายได้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ Isofix ก็ยังอยู่อย่างนี้นะครับ ใส่ได้นะเบาะ เอ่อ car seat นะครับสองอันนะ แล้วก็ยังมี ยู เอส บี ซี สองอัน ไม่มีจอข้างหลังแล้วนะครับ มันก็จะปรับ manual อย่างนี้นะครับ แล้วก็ เบาะอันนี้นะครับ มันก็ไม่มีปุ่มขยับแล้วครับ เราจะต้องปรับในจอนะ แล้วก็ไม่มี seat ventilation นะครับ แล้วก็ speaker grill มันก็ต่างกันนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าเราได้เอา ยู เอส บี stick ใส่ในนี้นะครับ แล้วก็เตรียมแล้วนะเตรียมแล้วเพลงนะครับ เราจะ test stereo นะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ใช่ คราวนี้นะตอนผมพยายามจะปิดประตูนะ มันก็ยังรู้สึกแบบ ตุ้งมันยังรู้สึก พรีเมียมคล้ายๆ คล้ายๆพรีเมียมไม่ใช่คล้ายๆพรีเมียมไม่ใช่แบบว่า คงจะมี soundproofing เหมือนเหมือน Highland อื่นนะครับ ถ้าเราเทียบกับรุ่นเก่านะครับ โอเค แล้วก็ในนี้นะ มันก็จะ คล้ายๆกัน แต่ว่าถ้าเราจะปรับพวงมาลัยนะครับ มันจะต้อง เปิดอย่างนี้นะ แล้วก็ขยับ ขยับได้เข้าออกขึ้นลง ก็ขยับได้ดีนะครับ จอนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ยังมีแผนที่มีอะไรทุกอย่างนะครับเดี๋ยวเราจะเลือกทางนี้นะ แล้วก็มี เข้าไปนะครับ มี Spotify นะ แต่ว่าอันนี้ที่มันต่างกันนะครับ เราจะปรับ เบาะเราก็ต้องเข้าไปในนี้นะ แล้วก็มันก็จะมันก็จะยากเลยนะ มันไม่มีปุ่มนั้นนะครับ แต่ว่าจริงๆเราไม่ต้อง เสียเวลากว่านี้ครับ ถ้าคุณมีโปรไฟล์นะครับ คุณก็แค่เข้าไปในนี้นะเอ้ยไม่ใช่ เข้าไปในนี้แล้วก็ Bjorn มันก็จะโหลดเบาะ ที่ผมมีนะครับ <laughs> จาก Model สาม Long Range Rear Wheel Drive Premium นะครับ มันก็โหลด setting ทุกอย่างนะครับ มันก็อยู่ในโปรไฟล์นั่นแหละก็แปลว่าเอ่อแบบ ecosystem ของ Tesla เกี่ยวกับ sync อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ใช้ทุกอย่างนั่นนะมันก็จะเหมือนกันหรือว่าคล้ายๆกันมากนะครับ และใช่ <coughs> มันไม่มี ambient light นี่นะไม่มี light strip แต่ว่าที่จริง ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเรามี sexy เออเออเรามี sexy strip นะครับ และของ Tesla นะ มันจะเป็นแค่สอง segment นะครับ ซ้ายกับขวานะครับ ที่คุณได้อาจจะเห็นในวิดีโอของโชว์นะครับ มันจะมันจะถ้าเราใช้ enhanced product มันก็จะแบบว่ากระพริบ สีตอนเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับกระพริบแล้วก็ไปอาจจะกระพริบสีแดง ถ้ามันมีรถอยู่ฝั่งนี้อะไรนะครับ ใน blind spot นะครับ มันจะมันจะเป็นแค่สอง segment แต่ว่าของ sexy strip นะครับ มันเป็นหลาย segment มันสามารถที่จะเปลี่ยนหลายโซนได้นะครับ ก็คุณก็แค่เอา sexy strip มั้งเอามาใส่เนี่ย หรือว่าเขาอาจจะต้อง custom สำหรับ สำหรับ Standard และให้มันยาวขึ้นนิดหน่อย แล้วมันก็น่าจะดีเท่ากันหรือว่าดีกว่านะครับ ก็แปลว่าที่มันสำคัญคือฮาร์ดแวร์มันมีในรถอยู่แล้วนะครับแล้วคุณก็เพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับ ซื้ออาจจะซื้อ sexy button ไว้ข้างหลังนี่อะไรอาจจะไม่อาจจะมี sexy stalk เปลี่ยนเกียร์ฝั่งนี้อะไรนะครับ มันก็น่าจะดีนะ แล้วก็ไม่ต้องเสี่ยงดังนักนะครับ แต่ว่าโอเค ที่มันสำคัญคือความรู้สึกของรถตอนเราขับเป็นยังไงนะครับ อ๋อ ผมไม่จะสังเกตนะครับ มันไม่มี มันไม่โชว์ tire pressure นะมันไม่มี tire pressure monitoring system นะครับ ที พี เอ็ม เอส นะ เขาตัดไปนะครับ ตอนนี้มันจะมันจะใช้อ่ายังไงนะ มันใช้ เอ บี เอส sense มันแล้วก็มันก็วัด แบบว่าความใหญ่ของล้ออะไรเทียบกันอะไรไม่รู้ แล้วก็ถ้ามันไม่มีฝั่งหนึ่งที่ลมมันน้อยไป มันก็จะรู้ว่าแบบว่าลมหายไปอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าผมอยากจะรู้ว่าตอนนี้มันมีลมเยอะแค่ไหนนะครับ tire pressure ก็ไม่เป็นไร เราก็เอาอันนี้มาครับ ที่วัดนะ จากนอร์เวย์นะครับ ของบิลเจม <laughs> โอเค ฮะ อันนี้มันคืออะไรเนี่ย เป็นอาวุธเหรอ แต่ว่าเอเราจะเติมลมนะครับเออมันจะต้องเข้าไปที่ เฮ้ย อันนี้เขาใส่ผิดนะครับ มันจะต้องเป็นอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะ ใช่ <laughs> โอเคเขาจะต้องขยับไปนิดหน่อยนะครับ สองจุดเจ็ดห้า น่าจะเป็นสัก สองจุดเก้า บาร์นะครับ ก็ under pressure นิดหน่อยนะครับ ก็ไม่เป็นไรมั้ง เอ บี ซี always be checking tire pressure โอเค นี่จะ test นะครับ รถเป็นยังไง ตอนเราเริ่มขับนะครับ ผมก็รู้สึกว่ามันมันเหมือน Model สาม ธรรมดานะครับ ความรู้สึกเอ่อ เออแบบพวงมาลัยเบาะอะไรก็ไม่ค่อยรู้สึกว่าโอเคเบาะมันไม่มี seat ventilation มันก็ยังนั่งสบายดีนะครับ นุ่มสบายดีนะ เอ่อ รถมันก็ work คล้ายๆกันนะครับ ส่วน กระจกอะไรเอ่อ จออะไรนะครับ ไม่ค่อยต่างกันนะครับ <laughs> ฮะผมก็ไม่ได้นึกว่ามันจะแบบ คล้ายๆกันมากคิดว่ามันจะมันจะเราจะรู้สึกว่าอ๋ออันนี้มันเป็น low grade นะครับ มันเป็น standard มันเป็น the poor man's car นะมันเป็นรถสำหรับมันเป็น Tesla สำหรับคนจน มันไม่ใช่แล้วนะครับ มันก็มีความรู้สึก feeling เหมือน Tesla นะครับ เกี่ยวกับแอปกับทุกอย่างนะครับ โอเค มันมีบางอย่างที่มันตัดไป โอเค ไม่นะไม่นะ แต่ว่าที่มันสำคัญคือมันขับยังไงนะครับ ก็ เดี๋ยวลองนะ เรามี เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับ โอเค มันก็ยังเร็วเร็วนะครับ โอเค มันอาจจะไม่ได้เร็วเท่า long range rear wheel drive ที่ผมพูดจะ test นะครับ แต่ว่า มันก็ยัง มันก็ยังรู้สึกเร็วดีนะครับ แล้วก็ nimble เนี่ยมันมันเบาเราเรารู้สึกว่ามันเบาเออมีขยับไปนั่นนะ อ๋อมือถืออยู่ข้างหลังนั่น <laughs> ลืมมือถือแล้วนะครับ มันก็มี wireless charging pad นะครับ เหมือนเหมือนรถพรีเมียมนะครับ แล้วคันนี้ใช่มันมี Autopilot นะครับ <laughs> ไม่รู้มันมี Auto Lane Change ไหม อ๋อมี Auto มี Auto Lane Change ใช่แต่ว่าเราต้องรีบ change เปลี่ยนเลนก่อน แล้วก็มันใช้ ล้อสิบ สิบแปด นิ้วนะครับ ก็เออ มันมันเก็บเสียงดีนะครับ อันนี้พอดีว่า โอเค ถนนมัน smooth นะ แต่ว่า มันก็ สบายดี ไม่เสียงดัง มันไม่เสียงดังเท่า Model สามปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับ รู้สึกว่าอันนี้มันเป็น Highland Soundproofing นะครับ โอเค ถ้าถนนไม่ค่อยดีมันก็จะเสียงดังนิดหน่อย ถ้าคุณไม่ชอบก็อาจจะเปลี่ยนจาก Hankook เป็นอันอื่น เพราะว่า Hankook มันไม่มี acoustic foam นะผมจำได้นะ มันอาจจะต้องใช้ ของ Pirelli P Zero อย่างอื่นที่มันมี acoustic glass acoustic foam เดี๋ยวมันก็จะแพงขึ้นนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าโอเค ถ้าเรากระจกสองชั้นหรือว่า acoustic glass เนี่ยมันจะบล็อก เสียงจากรอบจากรถคันอื่น แต่ว่าจากช่วงล่างเนี่ยนะผมก็รู้สึกว่ามันใช้ได้นะครับ ก็แล้วมันก็ไม่จะจะแบบดังมากนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าคุณขับไปไหนนะจะมาที่นี่ประมาณที่นี่นะใช่ มันมันเสียงดังหน่อยนะครับ จากถนนนะ แต่ก็ ว้าว ใช้ได้นะครับ เดี๋ยว ต้องไปไหนเนี่ย เช็คดู เปิด Autopilot อ่าโอเค อีกเจ็ดร้อยเมตร โอเค เข้าไปนี่เลย ชุบ เออเออผมก็ได้ขับมาสักพักหนึ่งแล้วครับ แล้วผมประทับใจมากเลยนะว่า มันก็ยังมีแบบ the Tesla feeling นะครับ คุณขับ รถม่วนดี sporty เอ่อ ไม่โบ๊ทนะครับ ยังยังสบายกว่ารุ่นเก่านะครับ ว้าว ฮะเขาทำยังไงล่ะ ให้มันอย่างนี้นะครับ คือคุณก็ ประหยัดเงินตั้งสามแสนอาจจะเพิ่มอีกสัก หนึ่งหมื่นติด sexy strip อะไรอะไรนิดหน่อย อัปเกรดอะไรนิดหน่อย accessory แล้วมันก็ยังดีดีเกือบจะเท่ากับ เอ่อพรีเมียมนะครับ มันก็มันก็ไม่ใช่จะช้านะเนี่ย <laughs> ขับม่วนดี เบาดีสปอร์ตดี ถ้าถ้าถ้าผมบอกว่า ขับแบบ blindfold เลยนะครับ ผมอาจจะไม่รู้นะนะว่าคันนี้นะครับเป็น standard อาจจะคิดว่ามันเป็นพรีเมียมเพราะว่าตอนผมจับพวงมาลัยมันก็รู้สึกเหมือนพรีเมียมนะครับ เบาะโอเค เราจะต้องจับว่าอ๋อเป็นเป็นเบาะผ้ามันไม่ใช่เป็นเบาะหนังเอ่อ synthetic โอเค แต่ว่าอย่างอื่นนะมันก็ดู คล้ายกันแบบเหมือนกันหรือว่าคล้ายๆกันหรือว่าไม่ต่างกันเยอะนะครับ ว้าว ถ้า ถ้าผมอยากจะซื้อ Tesla คันใหม่ Model สามนะครับที่เมืองไทย แล้วก็ไม่อยากจะเสี่ยงดังนักไป ก็ <laughs> Standard นี่ใช้ได้นะครับ ช่วงล่างช่วงล่าง ผมถือว่ามันดีกว่า ช่วงล่างเก่านะครับ ของเอ่อสองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับ มันไม่ค่อยแข็งมาก มันก็ยังแบบโอเคนะ อ๋อแฮนี่เฮ้ยจะต้อง U-turn โอ้มันจะให้ให้ผมไปก่อนเนี่ย ต้องรอให้มันไฟแดงฝั่งโน้นก่อนนะมั้ง อ๋อ มันไม่มีเอ่อ หรือว่าเดี๋ยวมันมันมีมีไม่รู้ไปเลยเอ่อ มันก็ยังมีกล้องอะไรนะ ใช่ มันมีกล้องข้างหน้านะครับ มีที่ฉีดกล้องอะไรข้างหน้านะครับ ก็ เขาก็ไม่ได้ downgrade อะไรที่มันสำคัญที่มันเป็นเกี่ยวกับ safety หรือว่าอะไรนะครับ ก็ดีนะ โอเค เดี๋ยวจะต้องเนี่ย เราจะต้องรีบ อ่ะอันนี้เปิดไฟบอกเพื่อไป เอา โหนี่เนี่ยมันก็มีช่องให้ไปนะเนี่ย โอเค แล้วก็ อืม full throttle โอเค อ่ะ ไป ขึ้นไปที่สะพาน Leroy Jenkins อืม <laughs> ยังขับม่วน ขับไวได้ <laughs> หรือว่าไม่ต้องขับเร็วไป แล้วก็ใช้ไฟน้อยนะครับ ก็เหมือน Tesla Model สาม as you know it นะครับ ว้าว ซื้อเลยนะครับ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว พักตรง ไปทางไหนเนี่ย ขึ้นไปนี่วะ ว้าว แล้วถ้าเทียบกับคันอื่นนะครับ แบบ Legacy Automakers มันจะทำรถที่มันหนัก แบบ เอ่อหรือว่าอย่างอื่นนะ คันนี้มันก็ยังเบา แบบไม่ต้องการแรงม้าเยอะก็ได้ แล้วก็กินไฟน้อย ไม่ต้องชาร์จเร็วก็ได้ ใช่ไหม ที่มันสำคัญนะฮะ <laughs> เบรกเป็นยังไง เบรกก็ดีนะครับ ว้าว ใช้ได้นะครับ ผมเพิ่งจะ test Model สาม Long Range Rear Wheel Drive นะครับ และใช่ มันก็จะมีแรงเร็วกว่า มันจะชาร์จเร็วกว่า มันจะวิ่งได้ไกลกว่า แต่ว่าคันนี้มันก็ยังวิ่งได้ไกลนะครับ สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตร มัน มันวิ่งไกลกว่า bladder ของคุณนะครับ คุณต้องจจอดแล้วก็ฉี่หรือว่ากินข้าวก่อนคันนี้แบตเตอรี่มันจะหมดนะครับ หรือว่ามันอาจจะ match กันนะครับ โอเค ถึงเวลาคุณจะจะจอดแล้วนะ ขับไปสัก สาม ชั่วโมงนะครับ สามร้อย สี่ร้อย กิโลเมตร คุณก็คงจะจอดชาร์จนะครับ แล้วก็ตอนคุณกินเสร็จแล้วเข้าห้องน้ำแล้วรถมันก็เสร็จนะครับ ชาร์จถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แอล เอฟ พี แบตเตอรี่มันก็ชาร์จเร็วนะครับ ก็ ถ้ายังไงเดี๋ยวถ้าคุณไม่ ถ้าคุณไม่ขับ ร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือว่าลากรถพ่วง ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ long range ก็ได้นะครับ เพราะว่า supercharger มันก็เริ่มมีเยอะขึ้นนะครับ มันก็สบายดีนะครับ หรือว่าคุณไปชาร์จที่อื่นก็ได้ Spark Charge นะครับ ผมแนะนำนะ มันเพราะมันเป็น สี่ร้อย หรือว่า ห้าร้อย แอมป์ limit นะครับ คันนี้มันก็จะรับ speed เต็มเลยนะ ว้าว เนี่ยขับ ใช่ ขับสบายดีเลยนะครับ <laughs> อยากได้นะหนึ่งล้านกว่า <laughs> ต้องถามเมีย เขาจะชอบไหมอาจจะต้องเปลี่ยนล้อมั้งล้อมันสำคัญนะครับโอเคนี่นี่เราไปเราไปขับใน bump ตั้งใจจะขับที่ bump นะครับ เนี่ยเนี่ยขับที่มันถนนมันไม่ค่อยดีนะ มัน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 ใช่มันเร็วมันมันนิ่มเหมือนมันขับสบายมันเราแล้วก็ แบบที่มัน สำคัญคือเขาไม่ได้เปลี่ยน feeling ของ throttle ของ regen ของอันนี้นะครับ เนี่ยมันก็ยัง เร่งเบาได้โอ้ไฟเหลืองเหลือง โอเค เบรกก็ดีมั้ง <laughs> โอเค มันล็อกนิดหน่อยอาจจะเพราะว่า Hankook Tires มันไม่ค่อย แบบพรีเมียมสุดๆนะก็ถ้าคุณว่ามันสำคัญก็น่าจะจ่ายสักหมื่นหมื่นห้ามั้งแล้วก็ซื้อ แบบ Continental หรือว่า Pirelli P ศูนย์ นะครับมันก็น่าจะเกาะดีกว่านี้นะ แต่ว่า ถ้าคุณซื้อ Standard มันก็คุณก็ไม่อยากจะใช้เงินเยอะไปผมก็เข้าใจนะครับ แต่มันก็ยังดีนะ Hankook นี่มันก็ยังใช้ได้มันคงจะเขา Hankook นี่มันคงจะประหยัดไฟนะครับได้ตอนนี้เราใช้ร้อยสามสิบ ฮะแค่ร้อยสามสิบแปดวัตต์เอาแต่กิโลเมตรขนาดเราเราขับเหมือนเราได้ขโมยรถเลยนะ <laughs> แล้วก็ เดี๋ยวเราต้องผ่านรถเครื่องไงดีอ่ะ อืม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 เอ้ยมันก็ยัง smooth นะครับเดี๋ยวจะเช็คดูนะมันมีฮาร์ดแวร์อะไรเนี่ยซอฟต์แวร์ เอฟ เอส ดี Computer สี่นะครับใช่ Heat Pump มี แอล เอฟ พี Battery Ryzen อะไรนะครับก็ ก็มีมีทุกอย่างที่มันสำคัญนะครับอันนี้อ่ะ ตอนนี้จะ test เสียงนะครับ ว้าวใช้ได้นะครับว้าว มันยังแบบดีนะครับถ้าถ้าเทียบกับ เอ็ม จี หรือว่าแบบรถจีนหรือว่าไม่รู้อะที่มันราคาพอๆกันนี่มันจะเบมันจะแบบ strip down แบบว่า เหมือนกับว่ามันเป็นสเตอริโอจาก Temu แต่อันนี้มันยังรู้สึกพรีเมียมหน่อยนะครับ ขนาดไม่มี subwoofer มันก็ยังมีเบสหน่อยนะครับ แต่ว่าโอเคมันไม่ได้เคลียร์ชัดแบบ high detail เหมือน premium sound แต่ว่า ผมว่ามันก็ยังใช้ได้นะครับ ว้าวสุดยอดเลยว่ามัน work ดีนะ <laughs> ก็ยัง แบบ ยังมีเบสนะนะครับแล้วก็เบสก็ linear มันไม่ได้มีแบบ peak อะไรแบบว่าบางโทนสูงกว่าดังกว่าอันอื่นนะครับ
'Cause I don't wanna waste your I'm not giving in. And losing faith will be alright. Am I?
โอเค อันนี้นะครับ เดี๋ยว skip หน่อย มันจะมี มันจะมีสั่นที่ประตูนิดหน่อยนะครับ เบสนะครับ เนี่ย เพราะว่ามันเป็นเบสที่ประตูที่ทำเบสนะครับมันมาจากข้างหลังก็มีอันนั้นโอเคข้อเสียนิดหน่อย แต่เพลงนี้ก็ยัง ยังมี punch นะครับ มีเบสแล้วก็ยังเคลียร์นะครับ แล้วถ้าเราแบบเปิดดังนะ มันจะมี clipping ไหมเอ่อ <coughs> distortion โอเค โอเค ถ้าเปิดเต็มนะครับ <coughs> มันก็จะมี clipping ในเบสนะครับ แต่ว่า distortion ไม่ไม่ค่อยมีนะครับ ก็แปลว่าสเตอริโอนี่นะ ดีมากเลยนะครับ